นะ คือใครจะมายังไงใครช่างผมไม่สนนะของผมคือ76แค่ตัวเดียวเนี่ย ฝันว่าตำรวจจับอายุพศแล้วซื้ออะไรไว้อะคุณสายสวัสดิ์อะ แค่นั้นแหละตำรวจจะอาจจะเกี่ยวกับเลข7ก็ได้ โทรศัพท์ ตกไปในกองขี้ก็40เบื้องต้นนะ40เกี่ยวอุจจาระมีเลข0แต่ว่าเขาจะไปออมทรัพย์การเกษตรหรือเปล่านี่เราไม่รู้นะครับอยู่ประมาณนี้ อ๋อซื้อ โดนจับเหรอไหนดูเด้อ ฝันอ๋อ870ก็พอได้770
78ขอมาตรงๆนะคะ 67
คลอดลูกเป็นเด็กผู้หญิง0104เนาะ แต่ไปตามนั้นแหละแต่ไม่รู้ไปไหนไม่รู้ ฝันว่าโดนไล่ยิงทั้งคืนมันเกี่ยวกับปืนนะปืนนะเป็นเห็นเราเห็นปืนเป็นอะไร ถ้า8มาคือ8อะไรประมาณนี้ ก็เกี่ยวกับฝันก็เอาตามนั้นแต่ผมยึดถือบันไดอะ ถามว่าจะมา78ได้ไหมน่าจะได้อยู่
ดูอาจารย์แม่หน่อยครับ มาครึ่งทางละ
อาจารย์แม่อีกรอบเนาะคือไม่อยากให้
ก็มีตัวเดียวนะท่านผู้ชม
ไม่ได้ให้อะไรเยอะนะไม่อยากเขียน
หรือจะจับในอาจารย์แม่ก็ได้นะครับ
หรือใครไม่ชอบ76ก็เปลี่ยนเป็น7อื่นก็ได้นี่อ้อมนี้เอา
ครับ นั่นคือ76ข้างบน
ก็ถ้าเอาตามนี้ก็มีแค่5ตัว ถ้าตัวเดียวกันก็น่าจะเป็น6ตัวได้แบบนี้ไม่เกินนี้
เป็นสไตล์หาบเหรอ สไตล์หาบ676เบิ้ลหาบ
แล้วเราก็จะไปเอาอะไรมายืนยันว่าหวยจะออกตัวนั้นตัวนี้ มันยากนะหวยไม่ใช่เรื่องง่ายๆทฤษฎีที่แต่ละคนตั้งมาก็คนละอาจารย์เขาก็คนส่วน คือมีดีคนละอย่างไปแต่ว่าส่วนตัวของเราคือแบบนี้ เราต้องไปแบบนี้ เป็นยังไงก็ช่างเราต้องไปแบบนี้
ครับ
แนวทางเราเป็นแบบนี้ บางครั้งถามว่าเข้าไหมหลุดไหมเอามันเป็นเรื่องปกติแต่ว่า
ใช่
ตามทฤษฎีเราดูสเต็ปนี้เราเคยโดน เราเคยยืนยันแบบนี้มันก็โอเคนะงวดนี้เอาอีกหรือเปล่ามาอีกหรือเปล่าเราก็มองไม่ออก
ถึงวันนี้ขอให้ฉันถูกนะตัวเดียวเอง
มันอั้นเยอะ7หลักสิบมันก็อั้นหลายตัวนะ เป็นจะมือบ้าอะไรมาอั้น7997ทั้งปีทั้งชาติ ตัวนี้874 274ได้ 90มาได้ไหมมีคนฝันเยอะนะถ้ามาเลขล่างอ่ะ90มีโอกาสมาเลขล่างได้
6 8 8 6
ในหลวงรัชกาลที่9ก็เกี่ยวกับเลข90ละ05นะประมาณนี้ อย่าลืมว่า เลขย้อนหลัง20ปีออกศูนย์มา2งวดแล้วนะ
อือฮึ
605กับ50ครั้งสุดท้าย503
ครับ
นะก็ลองดูถ้ายังชอบศูนย์ก็ลองดูนะผมก็ห่วงอยู่แต่ว่าผมไล่ดูแล้วมันจะมาหรือเปล่าเนี่ยเราไม่รู้แต่ว่าในรูปเขามีกระจาดกลมๆอ่ะมันพอไปได้อยู่หรือให้เป็นเลขที่ว่าวัดใจกันนะลองกันไว้นิดๆหน่อยๆ85ผมก็ไม่รู้นะผมไม่วิจารณ์เพราะว่า มันจะให้ไปตัดสินใจไม่ได้เพราะบางคนก็ฝันมาแบบนี้บางครั้งก็แม่นของเขาแบบนี้ คือหลักการของผมคือ ถ้าตามบันไดผมดันไว้7หลัก10เอา ไม่7ก็6แค่นั้นล่ะมีแค่2ตัวแค่นั้น แต่พูดเรื่องตัวอื่นผมไม่พูดเพราะว่ามันแล้วแต่คน นะ ล่างมัน ก็ผมให้ไปแล้ว73แต่มันจะมีตัวรองคือ23 42 49มีแค่เลข4ตัวเลขล่างอ่ะถ้าไม่พ่วงศูนย์นะมีแค่นี้ ถ้าพ่วงศูนย์ผมก็ไม่รู้ว่าศูนย์อะไรแบบนี้ น่าจะปัดไปศูนย์หลักหน่วยพอได้อยู่ประมาณนี้ อย่าไปซื้อเยอะหวยนะ คนจะถูกซื้อใบเดียวก็ถูกถามว่างวดนี้ผมมีงบซื้อลอตเตอรี่ไหมแทบจะไม่มีเลยก็เลยว่าจะเสี่ยงเอาสักใบอยู่เอาอะไรดียังไม่รู้ น่าจะเอา7หลัก10แต่ไม่รู้7อะไร ไม่แนะนำให้ซื้อเยอะหรอกถ้าไม่ คือถ้ามันไม่ผ่านแล้วเราจะไปฝืนเล่นนะหวยอะ ลอตเตอรี่เราจะไปฝืนซื้อแต่ว่าอย่างน้อย ก็ขอให้เปิดประตูดวงไว้สักใบอ่ะลอตเตอรี่อ่ะอย่างน้อย
อืม
เผื่อมันพลิกชีวิตมันพลิกผันเนี่ย
พอได้ลุ้นเนาะ
คือถ้าไม่เปิดเลยนะ คืออย่างน้อยก็ขอเป็น1 ใน 100ของ100 ล้านนะไอ้ ของ100 ใบอ่ะ
100 ใบ
คือมันมีทั้งหมด100 ใบเราขอเป็นส่วนหนึ่งใน100 ใบอ่ะ เราต้องมีหวังเข้าไปแทรกใน1 ในล้านน่ะขอไปแทรกมั่งขอเป็น1 ในล้าน ถึงจะถูกไม่ถูกเราต้องเปิดไว้มั่งอ่ะ
พอได้ลุ้น
นะ
แต่น่าจะถูกนะวันนี้
แล้วแต่คำนวณนะ ไม่แนะนำให้เล่นเยอะ อ๋อ
6886ได้ไหมลุง
เราออกเกตสามมันแล้วมันคนละประเทศกันนะ มันหมุนคนละวงล้อ
คนละกล่องคนละกล่อง
นี่ ของเราก็ตามบันไดอ่ะไม่หนีอ่ะยืนยันออกยังไงก็ช่างเราเอาตามนี้
อืม
บอกได้แค่นี้ ก็จะมีแค่73 23
ช้าๆเนาะพิมพ์ว่า73
73 23 42 49มีแค่นี้เลขล่าง ถ้าไม่ติดศูนย์นะถ้าศูนย์ไม่ปัดมาหลักหน่วยก็จะมีเลขที่ไม่ติดศูนย์มีแค่4ตัว
ครับ
แต่ผมเลือกให้73เนาะ
อืม
23ผมไม่ได้เลือกให้49ผมไม่ได้เลือกไม่ได้เขียนให้แล้วก็42ผมไม่ได้เขียนให้แต่ว่ามันอยู่ในพิกัดเลขล่างน่าจะ เลข4ได้นะ อ้าว ถ้าไม่โลภมากนะ
ไม่โชคดีนะครับบาง
ถ้าคนไม่โลภมากนะ70ถึง79ไปหน้าเดียวตัวละ10 กีบนะผมว่ารอดได้แบบนี้ไม่เกินนี้
เป็นสไตล์หาบเหรอ สไตล์หาบ676เบิ้ลหาบ
แล้วเราก็จะไปเอาอะไรมายืนยันว่าหวยจะออกตัวนั้นตัวนี้ มันยากนะหวยไม่ใช่เรื่องง่ายๆทฤษฎีที่แต่ละคนตั้งมาก็คนละอาจารย์เขาก็คนส่วน คือมีดีคนละอย่างไปแต่ว่าส่วนตัวของเราคือแบบนี้
อืม
เราต้องไปแบบนี้
อ่า
เป็นยังไงก็ช่างเราต้องไปแบบนี้
ครับ
แนวทางเราเป็นแบบนี้ บางครั้งถามว่าเข้าไหมหลุดไหมเอามันเป็นเรื่องปกติแต่ว่า
ใช่
ตามทฤษฎีเราดูสเต็ปนี้เราเคยโดน เราเคยยืนยันแบบนี้มันก็โอเคนะงวดนี้เอาอีกหรือเปล่ามาอีกหรือเปล่าเราก็มองไม่ออก
ถึงวันนี้ขอให้ฉันถูกนะตัวเดียวเอง
มันอั้นเยอะ7หลักสิบมันก็อั้นหลายตัวนะ เป็นจะมือบ้าอะไรมาอั้น7997ทั้งปีทั้งชาติ